สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมในรายการชิบหายรายวันครับของทาง B&S Channel นะครับตอนนี้เราก็จะมาตี H.Son นะครับซอนเฮืองมิน 14+7 นะครับ ขอโทษที่หายไปนานก่อนหน้านี้พอดีติดภารกิจเล็กน้อยจริงๆคือคอมพิวเตอร์เน่า ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลยต่อไปจะมีพวกเกี่ยวกับคอนเทนต์ฟุตบอลด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่ FIFA online3 อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีเกมอื่นๆด้วยนะจะ cast เกมอื่นๆด้วย ตอนนี้ครับอ่ะเรามาตีกันเลยแล้วกันนะครับฝากกด subscribe ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับผม 3 4ไม่แยกกระตุก 5 งานยาวครับ จะตีต่อได้ไหมเนี่ย 6 7 ปล่อยไว้ ไอ้เหี้ยกระตุก เฮ้ย มาว่ะ เอ้ย H.Son บวก7นะครับนะ EP นี้ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีครับผมก็ผ่านกันไปเกือบ10 episode แล้วเนาะวันนี้ episode นี้ episode ที่9ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมนะ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานดีๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ